สวัสดีครับ พบกับ JK Jackie Channel นะครับ หลังเกมอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูล0-2 ตกรอบ 3 FA ครับต้องบอกว่าเป็นการคาบ้านใน FA ครับต่อหงส์แดงครั้งแรกในรอบ 60 ปีนะ ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกมาชนะใน FA ครับต่ออาร์เซนอลในปี 1964 นะครับคุณผู้ชม อ่ะอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเอาว่ากันหลังเกมเลยดีกว่านะครับสองทีมก็มีการปรับนักเตะนะ ไม่ใช่ว่าจะ full team สักเท่าไหร่อาร์เซนอลแบ็กซ้ายก็ยังเป็นคิวิอออย่างที่ก่อนแข่งรายงานไป เพราะว่าซินจินโก้ยังไม่พร้อม คู่เซนเตอร์แบ็กก็เหมือนเดิมครับซาลิบานะครับกับกาเบรียลแล้วก็แบ็กขวานะก็เป็นเบนไวท์ผู้รักษาประตูอารอนแรมสเดลครับแต่มิดฟิลด์เนี่ยเลือกจอร์จินโยคู่กับเดคลานไรซ์เป็น double 6แล้วใช้โอเดกาดเป็นเบอร์ 10 เลยนะครับปีกสองข้างก็เป็นลิสเนลสันไคฮาแวร์ตเป็น false nine นะครับแล้วก็ซาก้าอยู่ทางขวาก็มีการปรับตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนแข่งเวอร์จิลฟันไดไม่สบายนะก็เลยทำให้ควอนซ่าเนี่ยได้โอกาสลงสนามคู่กับโกนาเต้แบ็กซ้ายก็เป็นโจโกเมสแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนส่วนมิดฟิลด์แม็กกาแม็กลิสเตอร์นะครับทางซ้ายเป็นโจนส์ ครึ่งแรกเนี่ยมิดฟิลด์ด้านขวาเป็นฮาวิเอเลียตนะครับ แล้วก็ทางด้านโคดี้กาโปเนี่ยก็เล่นในตำแหน่ง ปีกขวา ดาวินนูเยสปีกศูนย์หน้า แล้วก็ปีกซ้ายก็จะเป็นทางด้านดีอาร์สคือในผังอาจจะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะเป็นกักโป แต่ว่าในตำแหน่งที่ยืนในสนามเนี่ยฮาวิเอเลียตเป็นมิดฟิลด์ด้านขวานะครับแล้วกักโปมาอยู่ทางขวาก็พยายามเป็นการแก้ปัญหาของเจนคอปด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกเป็นครึ่งของอาร์เซนอล สร้างสรรค์โอกาสการ control เกมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าลิเวอร์พูลชัดเจนคือก็อาจจะเป็นจุดถึงเรื่องสมดุลของลิเวอร์พูลด้วย มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลพยายามเน้น แดน2โซนนิ่งแล้วก็ตั้งรับแบบให้มันรัดกุมแต่อาร์เซนอลเนี่ยสร้างโอกาสได้ถึง 15 ครั้ง เพียงแต่ว่าเด็กอาร์เซนอลโดยเฉพาะบุกาโยซาก้านี่ก็ drop ผมไปเยอะนะ จังหวะทีเด็ดทีขาดเนี่ยยิงไม่ได้ นะครับลิเวอร์พูลเอง 6 ครั้งมั้งยิงกระปิบกระปอยไม่เข้ากรอบเลย ก็เป็นรองชัดเจน ลิเวอร์พูลเป็นรองชัดเจนก็ต้องยอมรับ <coughs> ขอไปครับใน 15 ทีแรกเนี่ยแดน 2 ไปถึงแดน 3 เลยเพราะการโจมตีเนี่ยไม่มีเลยยิงไปครั้ง 2 ครั้งเองมั้ง แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันก็เล่นต้องให้ดีต่อเนื่อง 90 นาที หลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยใช้โอกาสเปลือง ในครึ่งหลังก็อาจมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่งลิเวอร์พูลก็มีจังหวะสวนกลับงามๆการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลนี่ก็เริ่มชัดเจน มีการนำเคอร์ติสโจนมาเล่นเป็นเบอร์ 6 นะครับ คอนเนอร์แบดลีย์ลงมาบ๊อบบี้คลาร์กลงมาเทรนต์ขยับไปเล่นมิดฟิลด์ใช่ไหมโชต้าลงมา ทางด้านกาโปออก เพราะนั้นก็มันก็เห็นภาพชัดเจนฮาวิเอเลียตตอนหลังก็ออกโจนส์ก็ค่อยทยอยออกเอาเด็กลงมาเนี่ย นะครับ ก็ยังเป็นเกมที่ คล็อปก็กล้าที่จะเปลี่ยน แต่ที่น่าสนใจก็คือ การสลับครึ่งหลังนะสลับปีกจากลุยดิอาสมาเล่น ด้านขวา ดาร์วินเยสไปเล่นทางซ้าย แล้วก็ช่วงแรกก็จะเป็นกักโปเล่น false nine ไปก่อน แต่ว่าพอเปลี่ยนโชต้าลงมากักโปออกเนี่ยโชต้าก็ไปเล่นตรงนั้นนะส่วนดีอาร์สกับดาวินนูนเยสก็ยังเหมือนเดิมเพราะนั้นหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นูนเยสซ้ายโชต้า เป็นหน้าเป้าแล้วก็ทางด้านลุยดิอาสมาด้านขวาไม่แน่นะคุณผู้ชมคล็อปอาจจะชอบสูตรนี้แหละ แล้วมิดฟิลด์อาจจะเป็นฮาวิเอเลียตไปก่อน แล้วก็แม็กกาอาจจะเคอร์ติสโจนกับกาเฟนแบกก็แย่งกันนะหรือว่าอาจจะเป็น คงไม่เป็นคอนเนอร์แบดลีย์เล่นแบ็คขวาแล้วเทนมาเล่นกลางผมว่าคงไม่เกิดแน่แต่ว่าคงเป็นระหว่างเกมอ่ะ <coughs> ขออภัยครับเสียงมันตะโกนเชียร์ดังมาหน่อย <laughs> คือระหว่างเกมมันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็น11คนแรกเนี่ยมันก็ต้องประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคิดดูว่าลิเวอร์พูลในช่วง พอเริ่มปรับแนวรุกเนี่ยพอเริ่มมีโชต้าเนี่ยมันเริ่มมีการสวนกลับ ที่อันตรายขึ้นอาร์เซนอลเสียบอลแดนบนครึ่งหลังนี่บ่อยมาก พอเริ่มเสียเริ่มต่อไม่ติดเพราะลิเวอร์พูลกับมิดฟิลด์กับ back four เนี่ยก็จะมายืนใกล้กัน นะรับลึกด้วย พออาร์เซนอลเสียบอลโดนสวนกลับแล้วสวนกลับมาข้างหน้าลิเวอร์พูลเร็วทุกตัวก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่อาร์เตต้าก็แก้ไม่ได้ เพราะโดนสวนมามันก็ทำให้ปั่นป่วนนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งแรกเนี่ยนาทีที่ 60 ฮาวิเอเลียตยิงนอกเขตเบาเข้ามือแรมสเดลแต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มทักทายด้วยการเล่นเกมสวนกลับ และการประสานงานระหว่างพอมีโชต้าลงมาเนี่ยเกมมันดีขึ้น ดาวินมงโชต้าเก็บจังหวะ2ไหลให้เดียสหลอกยิงนั่นคือการเซฟ ครั้งแรกของแรมสเดลนะฮะแล้วก็เป็นการเตือนอาร์เซนอลด้วยว่า โดนลิเวอร์พูล น่ากลัวจังหวะสวนแล้วจริงๆ จังหวะสวนกลับจนนำไปสู่การได้ฟรีคิกลิเวอร์พูลจะเริ่มเล่นดีนาทีที่75คือตั้งแต่มีโชต้าลงมาเนี่ย75ไปถึง80นั่นคือช่วงเวลา5นาทีทองที่ลิเวอร์พูล เล่นได้ดีกดดันกองหลังอาร์เซนอลมีจังหวะสวนกลับงามๆแล้วได้ฟรีคิก เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน in-swing เข้ามาเท้าขวาเสาแรก ดิอาซขึ้น ไม่โดน หัวคีวีออมงเข้าประตูตัวเองสวยงามมากโอ้โหอาร์เซนอลก็เรียบร้อยเลยการเปลี่ยนตัวเนี่ยผมว่า อาร์เซนอลก็เปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้เกิดความแตกต่างแต่ว่าปัญหาของอาร์เซนอลครึ่งหลังคือ หลังจากครึ่งแรกปัญหาคือจบไม่ลงนะ ที่เรียกว่าปืนเปลือง จบไม่ลงครึ่งหลังเนี่ยเข้าแดน3ยากกว่าเดิมมีจังหวะที่มาร์ติเนลลี่อาจจะเผาเทรนต์ได้บ้างครั้งสองครั้งแต่ว่า มันก็ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะลิเวอร์พูลลงมา cover พื้นที่กันได้ดี มันก็เลยได้ยิงยากแต่ว่าพอนาที 75ถึง80นำไปสู่การเสียลูกแรกก็คราวนี้ก็โอ้โหพยายามเดินเกม สุดท้ายก็มาโดนสวนกลับ นาทีที่ 90 บวก 4 พอดี ปิดกล่องลูกสวน บอลมาถึง <coughs> จากโชต้ามาถึงลุยดิอาสยิงเต็มข้อ เสียบตะข่ายเข้าไป จากการเล่นมิดปีกขวา ตกรอบเลย อาร์เซนอลตกรอบเฉยเลย ผมก็ยังงงอยู่นะ ว่าไอ้เกมที่มันออกมาแบบเนี้ย มันมา <laughs> ตรงนี้ได้ยังไงนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าข้อหนึ่งคือเกมรับลิเวอร์พูลในนัดนี้เนี่ยโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี นะ การปรับเปลี่ยนผู้เล่นในแนวรุกของเจอร์เกนคล็อปเนี่ย มันก็ถามว่ามีผลไหมมันมีผลในจังหวะการสวนกลับ ซึ่ง มันมีความเร็วของเรื่องดีอาร์สความคล่องตัวของโชต้าความฉลาดของโชต้าในการเล่นแล้วก็ความเร็วความแข็งแกร่งของดาร์วินนูนเยสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลจากแดน 2 ไปแดน 3 ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันอันตราย นะครับแล้วการวางบอลยาวของเทรนต์ก็พอมาเป็นมิดฟิลด์ก็ มันก็ดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนบอลเนี่ยไปเข้าทางลิเวอร์พูลในครึ่งหลัง แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีนะครับที่ยิงประตูในช่วง <coughs> 10 นาทีสุดท้าย ตรงนี้นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลเจอปัญหามานะครับก็ผมนั่งดูสถิติตอน ช่วงพักครึ่งที่อังกฤษเขาก็วิจารณ์กันว่า โอ้โห บวกนัดนี้ด้วยเนี่ยอาร์เซนอลยิงมา 56 ครั้งแล้ว แพ้ตั้งแต่แพ้เวสต์แฮมฟูลแลมอะไรเนี่ยแล้วก็มาเนี่ย เอ๊ะมันมีปัญหานะ เพราะนั้นข่าวที่อาร์เซนอลจะซื้อหน้าเป้าเนี่ย มันก็มีเกิดขึ้น ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปออกที่ไหน โทนี่ก็ค่อนข้างแพง อันนี้มันก็เป็นปัญหาของอาร์เตต้าแล้ว คือตกรอบ FA cup เนี่ยเสียหายไหม ผมว่าไม่เสียหาย เพียงแต่ว่า มันจะสูญเสียความเชื่อมั่นในการเล่นของพวกเขาเอง แล้วความรู้สึกของแฟนอาร์เซนอลตอนนี้มองว่า เกมรุกพวกเขาอยู่ๆมันเป็นอะไรฮะบูกาโยซาก้าปีนี้ก็ drop ลงไปทำประตูได้น้อย มาร์ติเนลลี่ก็บุบวาบทอสซาก็ไม่ ลงมาครึ่งท้ายเกมก็ไม่ได้มีประโยชน์ใจไคฮาแวร์ตซ์ไปเล่น false nine ก็ไม่ดี นะครับ เพราะนั้น ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แต่ผมมองว่าไอ้ครึ่งแรกเนี่ย ถ้าพวกเขายิงคมนะ นำลิเวอร์พูลไปก่อนเกมมันก็จะไปอีกแบบละ มันก็อาจจะไม่มาออกหน้านี้ก็ได้ อาจจะเสมอหรืออาร์เซนอลชนะ แต่พอมันจบสกอร์ไม่ได้เนี่ยความต่อเนื่องตรงนั้นไม่มีครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลเขาก็มีการปรับ ผู้เล่นในแนวรุกโยกจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายดีอาร์สมาอยู่ขวามาในตำแหน่งซาร่า แล้วก็ดาร์วินนูนเยสก็ไปอยู่ซ้ายใช่ไหมกักโป้ false nine ต่อมาพอโชต้าลงมากลายเป็น 3 ตัวนี้ แล้วดูแล้วเนี่ย3คนนี้พรีเมียร์ลีกแน่ เพราะฉะนั้นพวกกักโป้กาเฟนแบกอะไรพวกนี้ก็คงจะสำรองฮาวิเลียตเล่นมิดฟิลด์กับเคอร์ติสโจนก็ใช้ได้อยู่นะแล้วก็เป็นทางแก้ของเจนคอป ก็เหมือนกับ เล่นในลักษณะที่เป็นรอง แต่เล่นตามแท็กติก แล้วก็ชนะได้โอ้โหแฟนลิเวอร์พูลก็คง เราก็มาชนะกันได้นะ ยิง 10 นาทีสุดท้ายด้วยแล้ว clean sheet กับอาร์เซนอล เพราะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเป็นปัญหาของพวกเขาในเรื่องของ การ จบสกอร์ที่แดน 3 การโจมตีการจบสกอร์มันไม่เด็ดขาดวันนัดนี้ต้องบอกว่าครึ่งแรกนี่ค่อนข้างเปลือง ส่วนลิเวอร์พูล ก็เริ่มจะเห็นทางแก้ที่ ทดแทนซาร่านะแม้พอลุยดีอาร์ตยิงนี่ผู้บรรยายที่อังกฤษคือมาร์ตินไทเลอร์ผู้บรรยายวัย 70 กว่าที่อยู่เมืองไทยไม่ได้บรรยายหรอกนะถ้าอายุ 70 คนก็มองว่าแก่ไป แต่ว่าที่อังกฤษเขาก็นับถือความประสบการณ์คนทำงาน มาร์ตินไทเลอร์แกพูดเลยฮะ <clears throat> no Salah no Van Dijk no worry แล้วบอกว่าลิเวอร์พูลมีดีอาร์ส <laughs> คือดีอาร์สก็ยิงสวยมากยิงด้วยขวา อ่ะก็อาจผมมองว่าเป็นสูตรนี้แหละ ถ้าซูบอสไลหายเจ็บก็อาจจะมาแย่งตำแหน่งฮาวิเอเลียตแต่ข้างหน้าเนี่ย ไม่ สามคนเนี้ยไม่ใครเล่นขวาก็เล่นซ้ายเนี่ยโชต้าก็อาจจะเล่นมิดฟิลด์ดาวินมาเล่นขวาก็ได้ หรือดีอาร์สกลับไปเล่นซ้ายก็ได้ น่าจะออกมาสูตรนี้ เพราะดูจากการเล่นในช่วงตั้งแต่มีโชต้ามาสร้างความปั่นป่วนเนี่ย มันก็ทำให้ ลิเวอร์พูล มีความอันตรายนะก็รอดูนี่การแก้ลิเวอร์พูลเราเริ่มมองเห็นการแก้ปัญหาของลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีซาร่าและช่วงเนี้ย สองเกมต่อไปก็ <coughs> เกมนี้ไปแล้วแล้วอีกเกมเนี่ยอาจจะไม่มีซูบอสไลก็คงจะออกมาแนวนี้นะครับแล้วก็รอฟันไดหายป่วยส่วนอาร์เซนอลอาร์เตต้างานหนักเลย ผมว่าเดือนนี้ตลาดนักเตะยังไงต้องมีหน้าแบบตัวเป้งๆมาช่วย ทำให้มันยิงง่ายๆหน่อยโหไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนทิ้งห่าง แล้วการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลปีนี้อากาศจะไม่สนุกนะถ้าว่าแก้ตรงนี้ไม่ได้ ส่วนเด็กหงก็ รอลุ้นว่ารอบ 4 เนี่ย <coughs> จะเจอใครเอาให้ดีนะ พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 8 จับสลาก แมนซิตี้เลยแล้วกัน <laughs> เห็นถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์เควินเดอบรอยน์ลงมากริดกลัดกันนะดู <laughs> นะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะ FA cup มันจับสลากนี่ไม่มีทีมวาง รอติดตามแล้วกันนะครับเส้นทางของลิเวอร์พูลใน FA ครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ